สวัสดีครับผมสวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 5 พฤศจิกายนนะครับก็วันนี้ครับก็จะมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาการเวียนหัวหรือเวียนศีรษะนั่นเองนะครับคือโดยปกติเนี่ยในชีวิตเราเนี่ยมันก็เรื่องของเวียนหัวเรื่องเวียนศีรษะนี่มันก็เรื่องไงปกติใครมันก็เป็นกันทั้งนั้นนะฮะเป็นมากเป็นน้อยเพียงแต่ว่าถ้าเกิดท่านเป็นนานเป็นบ่อยเป็นเยอะผมอยากจะให้สังเกตอาการ3อย่างนี้ครับซึ่งถ้าท่านมีอาการ3อย่างนี้แล้วบ่อยมากหรือว่ามีแล้วรุนแรงมากรีบพบแพทย์โดยด่วนครับเพราะอาจจะอันตรายถึงชีวิตนั่นเองนะครับ อาการแรกครับที่มาพร้อมอาการเวียนหัวแล้วแบบน่าตื่นตระหนกสุดๆต้องรีบไปหาแพทย์สุดๆนั่นก็คือภาวะที่มีปากเบี้ยวลิ้นแข็งพูดไม่ชัดนะครับปากเบี้ยวลิ้นแข็งพูดไม่ชัดหรือบางทีมีน้ำลายไหลหุบปากไม่สนิทยิ้มแล้ว เห็นข้างเดียวหรือว่าดูหน้าตึงนะครับบางทีดูหน้าตึงข้างเดียวเนี่ยเอ้ยโอ้โห baby face ไม่ใช่นะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อบนใบหน้าของท่านเนี่ยเขาเรียกว่าสูญเสียการควบคุมไปแล้วเนื่องจากเส้นเลือดในสมองตีบตันหรือว่าเนื้อสมองบางส่วนตายนั่นเองครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มีอาการเวียนหัวแล้วร่วมกับ อาการที่ผมบอกซ้ำไปนะครับปากเบี้ยวนะครับ ลิ้นแข็งพูดไม่ชัดนะครับกลืนลำบากเหมือนแบบกลืนอะไรก็ไม่ได้แบบนี้ครับต้องรีบพบแพทย์โดยด่วนเพราะว่าอาจจะเกิดจากเส้นเลือดในสมองมีปัญหาหรือเนื้อสมองตายนั่นเองครับณปัจจุบันนะครับถ้าเกิดเราไปรักษาได้เร็วที่เรียกว่าอาการสโตรกนะครับหรือว่าหลอดเลือดสมองตีบจากลิ่มเลือดอุดตันเนี่ย นะครับภายในสักช่วงไม่กี่ชั่วโมงแรกนะครับแล้วเรารีบไปโรงพยาบาลทันเนี่ยเขามียาสลายนะครับหายกันแบบกลับมาเหมือนปกติเลยแต่ถ้าท่านช้าไปเป็นวัน2วันอย่างนี้ทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลาเนี่ยสำคัญสุดๆที่จะทำให้ชีวิตของท่านเนี่ยเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับผมคราวนี้มาอาการที่2บ้างอาการที่2ก็ถึงตายเหมือนกันครับแค่เวียนหัวนี่ถึงตายเลยนะครับต้องบอกงี้อย่าเพิ่งตื่นตกใจนะครับคือคนเวียนหัว100คนเนี่ยไออาการพวกนี้อาจจะเกิดขึ้นสัก 3-5 คนเท่านั้นเองแต่ให้รีบไปโรงพยาบาลไอ้95คนไม่เป็นไรหรอกนอนพักก็หายแล้วส่วนใหญ่เกิดจาก เวียนหัวเครียดเล่นโทรศัพท์เยอะนะแต่ว่าถ้ามีอาการนี้นะครับก็คืออาการที่2เหงื่อแตกใจสั่นจะเป็นลมแถม มีประวัติเป็นเบาหวานอันนี้ต้องระวังมากเพราะอะไรครับเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยเวลาเราเป็นเบาหวานเนี่ยนะครับเรากินยามากไป หรือเรากินยาปกติแต่เรากินข้าวน้อยไปหรือกินยาผิดเวลานะครับหรือกินยาผิดหรือกินยาตัวอื่นเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ยาเบาหวานเนี่ยนะครับอาจจะออกฤทธิ์มากเกินไปทำให้เกิดภาวะน้ำตาลต่ำในเลือดนะครับซึ่งภาวะน้ำตาลต่ำในเลือดเนี่ยมันจะเกิดอาการหลายอาการเลยซึ่งอาการที่โดดเด่นเลยก็คือหน้ามืดเป็นลมบางคนก็จะมีเวียนหัวร่วมด้วยนะครับใจจะสั่นเหงื่อจะแตกแบบนี้นะครับถึงตายนะครับถ้าเป็นเยอะๆถึงตายช็อกเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นผู้ป่วยเบาหวานและมีอาการแบบนี้บ่อยๆผมแนะนำให้พกลูกอมนะครับ 2-3 เม็ดไว้ในกระเป๋านะครับลูกอมแบบหวานเจี๊ยบเลยนะไม่ใช่ลูกอมแบบ ไร้น้ำตาลอะไรอย่างนี้ไม่ต้องมาสุขภาพนะครับคือพกเอาไว้แต่ไม่ได้ให้กินนะครับแต่ถ้ามีอาการอย่างนี้ฉีกออกมาแล้วอมเลยอาการจะดีขึ้นอย่างชัดเจนเพราะว่าอันนี้เรียกว่าภาวะไฮโปรไกลซีเมียหรือว่าน้ำตาลในเลือดต่ำนั่นเองนะครับเป็นมากๆนี่ช็อกเสียชีวิตมีพบมาเยอะแล้วนะครับระมัดระวังนะครับผม มาต่อกันที่อาการที่3ครับถ้าท่านเวียนหัวแล้วมีอาการนี้ต้องระวังอย่างมากนั่นคือ มีประวัติความดันสูงและควบคุมอาการไม่ได้นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยถ้าเราเป็นประวัติความดันสูงเช่น160 170 180แล้วควบคุมความดันไม่ได้เลยนะครับแล้วมีภาวะเวียนหัวตลอดบางทีมีคลื่นไส้อาเจียนอ้วกอย่างนี้นะฮะให้สงสัยเลยว่าอาจจะมีภาวะเส้นเลือดในสมองแตกซึ่งภาวะเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ยมันก็จะไปเบียดเนื้อสมองนะครับทำให้เกิดอาการต่างๆเช่นมือแขนขาขยับไม่ได้ช็อกหมดสตินะครับหรือบางครั้งก็เกิดอาการเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนอ้วกเพราะว่าความดันในสมองสูงมากนะครับเป็นอาการอ้วกที่รุนแรงมากอ้วกอาเจียนที่รุนแรงมากถ้าท่านมีอาการแบบนี้ร่วมกับอาการเวียนศีรษะ รีบไปพบแพทย์โดยด่วนเลยครับเพราะว่าอาจจะมีภาวะเส้นเลือดในสมองแตกและมีเลือดในสมองได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเป็นความดันสูงอันตรายนะครับเวลามันไม่เป็นอะไรมันก็จะดูเฉยๆเหมือนเป็นคนปกติแต่มันโหดมากเวลามันเป็นปุ๊บมันจะเปลี่ยนชีวิตของท่านเปลี่ยนชีวิตคนในครอบครัวของท่านนะครับเพราะฉะนั้นระมัดระวังก็ขอให้ทุกท่านนะครับไม่เวียนหัวแล้วกันไม่ได้ขอ อยากไม่เป็นจะดีกว่าแต่ถ้าเป็นนะครับระมัดระวังนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย